ครับสวัสดีนะครับผม อยู่กับชูลูกอีสานครับวันนี้ก็ มาดูทีมงานเขาทำงานกันนะ ครับ ขโมยน้ำมัน อาชีพขโมยน้ำมันอีกไง โอ้ เผลอไม่ได้เลย น้ำมันหมู เออหกหกหก
รถตรวจงาน
จะจอกปุ๊บไปฉีด เออ ไหลเลย
ไม่รู้ใส่ก้อนหรอ
ตั้งลำแล้วเตรียมพร้อมแล้ว
ไปเขาก็พูดแล้วเดี๋ยวจะไปจอดรถไว้ทาง จะบอก
<laughs> โอ้ เต็มไหมเจ็ด กะลอนหนึ่งเต็มไหม เต็มเลยนะ แสดงว่ายี่สิบลิตรนะถัง ย้อยเลยอ่ะ อันนี้ครับ คนขับขี้เหล้าครับ ไม่ได้เหล้าแยกไม่ได้นะ โอ้แอร์เขาตัดดีเลย ตัดดีมากเลยนะพูดนะตัดทำงานดีอ่ะ ตอนนี้เขาจะแยกอันนี้ไว้นะครับรอบๆเลยแล้วก็ จะให้แมคโครงัดขึ้นนะครับ
พอดีเลย
เต็มเลยใช่ไหม แสดงว่ายี่สิบลิตร เออ เอาให้เขา พี่น้อยจำเลย <laughs> ดูเขาทำงานนะ <laughs> มีงานนะครับพี่ ช่วงนี้ผมก็ว่างงาน ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ครับ ไม่ทำงานกัน นั่งรวมตัวกันอยู่นี่แหละ ก็ช่วงนี้ก็ งานยังไม่เปิดนะครับ ก็รอไปก่อน จอดครับรถดำ <laughs> ไปไหน เปิดวอหน่อย วอ นี่ <laughs> ธรรมดาที่ไหน <laughs> กลับกันได้
ถ้าจะกลับไปมีขออ่าน
<laughs> เออ ยอดเลยครับ ไปข้างนอกไหมนี่ จะได้นั่งรถเล่น เออ ไม่ออกหรอก เออ เออ
ขอบคุณเท่าแก่อาจารย์ชูนะ
ช่วยแยกไหมนี่ ช่วยแยกไหม
เอารถจะเอารถมอไซค์มาอาจารย์ชู
เออ
แกจอดอยู่โน่นครับ
เออเออ ล้อลอยโอ้ เล็กเล็ก เอาไหม
ไปดูบนเรื่องเครื่อง
เก็บยังไงมันบ่มีแมคโคร เก็บยังไงได้
แล้วไม่โค้ขึ้นด้วย